สวัสดีครับ ผมจะมานำเสนอ ขั้นตอนการรายงานผ่านแอปพลิเคชัน LINE โปรแกรมที่ใช้งาน 1. แอปพลิเคชัน LINE สามารถดาวน์โหลดผ่านทาง ถ้าเป็น Android Google Play และถ้าเป็น iOS ดาวน์โหลดผ่านทาง App Store ขั้นตอนที่ 1 เปิดแอปพลิเคชัน LINE ในสมาร์ทโฟน 2. ทำการเลือกช่องแชทแล้วเลื่อนไปยังกลุ่มที่ต้องการส่งรายงาน ยกตัวอย่างเช่น การส่งรายงานในกลุ่ม BMN Network ให้เลือกที่กลุ่ม BMN จะใช้ส่งงาน การ PM หรือเปิด Work งานต่างๆ ต่อไปเป็นตัวอย่างการส่งรายงานในกลุ่ม ESNM จะเป็นการส่งรายงานการเข้าออก เวลาการเข้าออกของการมาทำงาน และตัวอย่างการส่งรายงานในกลุ่มวิดีโอคลิป BMN Team เป็นตัวอย่างการส่งรายงานวิดีโอคลิปเสียงที่อัปโหลดขึ้น YouTube แล้วนำลิงก์มาใส่ ขั้นตอนที่ 3 ทำการกรอกข้อมูลที่ต้องการส่งรายงานและกดส่ง ตัวอย่างเช่น งาน PM สถานีกำแพงเพชร ทำการพิมพ์ข้อมูลที่ต้องการส่ง แล้วกดส่งในกลุ่ม BMN Network และอีกตัวอย่างเป็นการส่งรายงาน Pure Signal Test ซึ่งเป็นการเปิด Work Pure Signal Test ที่สถานีบางซื่อ เมื่อกรอกข้อมูลแล้ว จากนั้นขั้นตอนที่ 4 ให้เลือกเครื่องหมายบวก เพื่อเลือกรูปภาพหรือวิดีโอที่ต้องการส่ง ดังรูป ขั้นตอนที่ 5 หลังจากปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้สรุปผลการทำงานนั้นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่น สรุปงาน Pure Signal Test ที่สถานีกำแพงเพชร ยังไม่เสร็จเรียบร้อยคงเหลือชั้น Retail ไม่สามารถทดสอบ Pure Signal Test ได้ เป็นส่วนที่เมโทรมอลล์ซึ่งเปิดเฉพาะวันศุกร์ถึงอาทิตย์ ทางนันดาแจ้งว่าวันศุกร์ไปทำงานต่างจังหวัด จะว่างช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ยังไงก็โทรแจ้งเขาด้วยครับ ขอบคุณแอปพลิเคชัน LINE ขอบคุณครับ